สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องปุ๊กปิ๊กพาเพลินนะคะ วันนี้จะพามาดูนี่เลยค่ะ ดอกจันผา จันผาออกดอกอุ้ยเพิ่งเห็นนะคะ ตอนนั้นทำคลิปลง YouTube หลายอาทิตย์แล้ว ตอนนั้นยังไม่มีดอก ดึงใบอันนี้ออกจัดต้น ให้สวยงาม แล้วทีนี้ ก็เลยออกดอก สวยมาก ยาวมากนี่ค่ะ ยาวมาก ความยาวตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ2 เมตร เขาบอกว่าจันผาออกดอกจะมีโชค จันผาที่บ้านจะมีหกกิ่งนะคะ 6 กิ่งที่ออกดอก ที่ออกช่อนี่4 กิ่ง อีก2 กิ่งไม่ออก จะเก็บเมล็ดไว้ เพราะ เขาว่ามันจะเป็นสีแดงแดงแล้วก็จะเป็นสีดำนี่แหละค่ะ หลายปีแล้วนะคะ ตอนนั้นต้นใหญ่มากก็ตัดไปเป็นดอก กลิ่นหอมมาก กลิ่นแรงมากตอนกลางคืน ประมาณ 2-3 ปีเพิ่งออกดอก โอ้โชคดีมากค่ะ เขาบอกว่าถ้าออกดอกจะมีโชค คือ เขาจะออกทางทิศตะวันออกนะคะ ไอ้ที่ออกเป็นช่อออกมาเนี่ยจะออกทางทิศตะวันออก เขาไม่ออกทางทิศตะวันตก หวยออกแน่ๆค่ะ หวยออกนี่โอ้ย เนี่ยมันถึงพื้นเลยนะคะ มันถึงพื้นเลยนะคะ คุณผู้ชมโอ้